ต้นไม้เนี่ยช่วยกันปลูก
ครับ
นะครับต้นไม้ใหญ่ก็รักษาไว้เราชอบพูดว่าต้นไม้คือเพื่อนชีวิตต้นไม้สำคัญอย่างโน้นอย่างนี้แต่ว่าต้นไม้แพ้ทุกอย่างที่มนุษย์สร้างในภายหลัง
อา แต่ก็ ใช่ใช่ใช่
พอสายไฟมาต้นไม้แพ้ตึกใหม่มาต้นไม้แพ้ห้างใหม่มาต้นไม้แพ้ถนนใหม่มาต้นไม้แพ้คือต้นไม้สำคัญแต่แพ้ทุกอย่างที่สร้างขึ้นในภายหลังนี่มันสำคัญตรงไหนล่ะ
ใช่ ใช่ ถูกครับ อืม อืมอืม
เราต้องให้ต้นไม้สำคัญจริงๆเพราะนี่คือสิ่งเดียวครับที่จะช่วยเราได้
ออกไปสู่โลกกว้างใหญ่มาเถอะมาด้วยกัน เปิดโลกใบใหม่ที่มีเธอและมีฉัน โลกใบนี้จะมีอะไรรอให้เราได้เจอตรงนั้น ไปกับฉันนะเธอ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่อุทยานการเรียนรู้ป๋วย100 ปีหรือสวนป๋วยนั่นเองนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับและที่นี่ก็ถือว่ามีสวนผักลอยฟ้านะครับที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชียเลยก็ว่าได้ที่มาที่นี่นอกจากที่จะมาดูสวนที่เป็นสวนผักลอยฟ้าแล้วเนี่ยจริงๆแล้วทุกมุมของสวนหรืออุทยานแห่งนี้นะครับก็ถือว่าเราสามารถเรียนรู้ในเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยได้แทบทุกซอกทุกมุมเลยทีเดียวนะครับจะเป็นอย่างไรมาติดตามกันในบุรินทร์เจอนี่ครับครับวัตถุประสงค์ของการสร้างสวนเพื่อการเรียนรู้แห่งนี้นะครับมีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างครับอาจารย์
คือเรื่องใหญ่สุดเลยเนี่ยนะครับก็คือ ถึงเวลาแล้ว นะครับที่มนุษยชาติต้องเปลี่ยนการพัฒนาแบบที่ทำลายล้างธรรมชาติมาเป็นการพัฒนาแบบยั่งยืนหรือที่เรียกว่า sustainable development เนี่ยนะครับ
อืม
เราอยู่ได้เนี่ยต้องมีอากาศหายใจต้องมีน้ำสะอาดสำหรับดื่มแล้วมีอาหารให้กินอาหารในต้นทางมาจากต้นไม้นะครับ
อ่า ครับ เนี่ยฮะ ครับ
แล้วพร้อมๆกันนั้นเนี่ยมันคือการทำให้โลกเนี่ยไม่ร้อนด้วยการคายน้ำออกมาร่มเงาใต้ต้นไม้เนี่ยนะครับมันจะเย็นกว่าร่มเงากลางแดด5
อืม
องศานะครับ 4-5 องศาแล้วร่มเงาที่ต้นไม้ทำให้เราเนี่ยเย็นกว่าร่มเงาใต้ตึกนะเหมือนตอนที่เราเล่นกีฬาเสร็จคุณบุรินทร์ทำไมเรารู้สึกตัวเย็นเพราะเหงื่อมันระเหยออกเนี่ย
อืม ชื่นกว่า ครับ อืม ใช่
มันพาเอาความร้อน
ความร้อนออกไปด้วยอา
ออกไปด้วยนั่นต้นไม้ทำแบบเดียวกันแต่ปัญหาของเรื่องคืออะไรครับ ในด้านหนึ่งนะครับเรามีต้นไม้น้อยลง
ครับ
ที่ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์อีกด้านหนึ่งเราก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้นแล้วคนก็จากไม่ถึงพันล้านกลายเป็น 8,000 ล้าน
ฮะอา
กลายเป็น 8 เท่าแล้วโลกมันจะไม่เสียสมดุลได้อย่างไรแล้วนี่แหละครับอาคารแห่งเนี้ย เราทำขึ้นมาเพราะ
เป็นตัวอย่าง
เป็นพื้นที่ปฏิบัติการดีกว่าก็คือพื้นที่ที่จะเปิดให้บริการ
ครับ ครับ
ประชาชนในเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนรูปธรรมชัดเจนที่สุดนะครับก็
อืม อืม
เราทำหลังคาให้เป็นหลังคาที่ปลูกผักออร์แกนิกและทำนาขั้นบันไดก็มีคนถามมากว่า ปลูกบนพื้นไม่ได้เหรอ
อาครับใช่
ใช่ไหม
<chuckles>
เหตุผลคืองี้ครับ ปัจจุบันอาคารเขียวเนี่ย concept คือต้องลดความร้อนจากดวงอาทิตย์
ครับ
ที่ส่องลงมาที่หลังคานะครับเพราะว่า พออาคารมันร้อนเนี่ยมันก็ต้องใช้แอร์มากมันก็ต้องใช้พลังงานมากใช้พลังงานมากไฟฟ้ามากก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทำให้โลกร้อน
อืม ครับ
มาก โลกร้อนเพราะแอร์นะครับดังนั้นเนี่ยต้องทำให้อาคารมันไม่ร้อนมากวิธีการพื้นฐานเลยนะครับทำหลังคาให้เป็นหลังคาเขียวปลูกหญ้าปลูกต้นไม้เพื่อมันดูดซับความร้อน
ถูกครับ ครับ ครับ
กระบวนการนี้พูดเลขกลมๆนะฮะก็สัก
ครับ
30% จะลดความร้อนไปได้แต่สนามหญ้า มันก็เหมือนสนามกอล์ฟอะครับไอตอนปลูกเนี่ยไม่ค่อยแพงหรอก
ครับ
การตัดการรดน้ำ
ครับ
เนี่ยโอ้โหมันใช้ค่าใช้จ่ายเยอะมันไม่ได้เกิดอะไรกลับมาเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลเอาทั้งนั้นเราก็เอาการดูแลเนี่ยรดน้ำมาเป็นผักแทนมาเลยสินะครับไม่มีสารเคมีแม้แต่น้อยไม่มียาฆ่าหญ้าไม่มียาฆ่าแมลงไม่มีปุ๋ยเคมีเป็นออร์แกนิก
อืม
100% ไอการปลูกผักปลูกข้าวรดน้ำเป็นการดูแลไปในตัวไง
ใช่ครับ
แล้วมันได้รายได้กลับมาอาหารปลอดภัย
ครับ
มะเร็งเกิดจากอาหารการกินเกิดจากสารพิษตกค้าง
การใช้ชีวิตเรานี่แหละ
และดังนั้นเนี่ยเราจึงทำอาหารให้ปลอดภัย
ครับ
ไว้ง่ายคือสวนหลังคานี้จะเป็นสวนหลังคาที่ปลูกอาหารปลอดภัย
และตอนนี้นะครับผมอยู่บริเวณดาดฟ้านะครับของอุทยานการเรียนรู้ป๋วย100 ปีนั่นเองนะครับซึ่งถูกจัดเอาไว้ให้เป็นแปลงผักลอยฟ้าที่ไร้สารเคมีนะครับถ้าธรรมศาสตร์สามารถปลูกผักบนดาดฟ้าได้บ้านทุกๆคนองค์กรทุกๆแห่งก็สามารถที่จะปลูกผักบนหลังคาเพื่อที่จะช่วยลดโลกร้อนกันได้ด้วยผักที่ได้จากบริเวณดาดฟ้าแห่งนี้นะครับก็จะถูกนำไปใช้นะครับในแคนทีนห้องอาหารต่างๆที่อยู่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตแห่งนี้รวมไปถึงนะครับยังเอาไปจำหน่ายในตลาดที่อยู่บริเวณแห่งนี้ในราคาที่ไม่แพงอีกต่างหากด้วยนะครับ
ไว้ง่ายคือสวนหลังคานี้จะเป็นสวนหลังคาที่ปลูกอาหารปลอดภัยมันคือการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมืองที่เป็นตัวอย่าง
ครับ
ที่ทุกที่สามารถทำได้ต้นไม้มันดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์
ใช่
มันคือปฏิบัติการลดโลกร้อนเลยครับ
ลดโลกร้อน
แล้วข้างหน้าที่คุณบุรินทร์เห็นเนี่ย
ครับ
ซึ่งมันจะกลายเป็นสวนสาธารณะเราจะปลูกต้นไม้ให้มากที่สุด
ครับ
แล้วต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยจะต้นไม้ใหญ่เลยเรียกว่าพอโตเต็มที่เนี่ย20 ปีผ่านไปสูงสัก30 เมตรให้มันเย็นเลยนะครับแล้วก็ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ลดโลกร้อนให้มากที่สุด
เย็นเลย ครับ สำหรับอุทยานการเรียนรู้ป๋วย100 ปีแห่งนี้นะครับถูกแบ่งออกเป็น3โซนหลักๆด้วยกันโซนแรกก็บริเวณด้านหน้านั้นจะจัดให้เป็นสวนสาธารณะสำหรับทุกเพศทุกวัยแล้วก็จะเปิดให้บริการในปีหน้านะครับโซนที่2อยู่ข้างบนนั่นก็คือโซนหลังคาก็คือจะเป็นแปลงผักไร้สารเคมีลอยฟ้าซึ่งก็ถือว่าใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ2ของโลกแล้วก็ใหญ่ที่สุดในเอเชียนั่นเองส่วนโซนที่3นะครับก็คือโซนที่ใช้ประโยชน์ใช้สอยนะครับก็คือจะทำออกมามีทั้ง Centenary Hall นะครับหรือ Hall คอนเสิร์ตหรือ Hall จัดกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงหอสมุดเพื่อประชาชนหอสมุดให้กับนิสิตนักศึกษาไปจนถึง Co-working Space ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญมากที่สุดนะครับก็คือในปีหน้านะครับเราก็คาดว่าจะได้เห็น SDG Lab ก็คือเป็นศูนย์วิจัยทางด้านความยั่งยืนของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อีกต่างหากด้วยล่ะครับ น่าสนใจ
แลบ SDG คือเราต้องการอะไรที่มันเร็วและทำได้ทันที
ครับ
เราจะให้ lab เนี้ยเป็น lab ที่ส่งเสริมโปรเจกต์ที่ทำแล้วเกิดผลสูงเขาเรียกว่า Impact มาก แต่ว่าลงทุนน้อยและทำได้เลยนะครับเราใช้ธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นพื้นที่ในการทดลองทำ
ครับ ครับ
ภาษาอังกฤษเขาเรียก living lab คือ lab ที่มีชีวิตเอาตัวอย่างง่ายๆนะครับผมพูดเรื่อง compressor air เมื่อกี้ใช่ไหม
ครับ
ไอ้ความร้อนเนี่ยมันปล่อยออกไปปล่อยออกไปเนี่ยมีพัดลมด้วยที่คอมเพรสเซอร์เพื่อระบายความร้อนเนี่ย
ครับ
ทำไมไม่หาทาง แปลงกลับมาเป็นไฟฟ้าให้เราใช้ล่ะมันสามารถเอากลับมาได้นะครับ
ใช่
20-30% เนี่ยมันทำได้นะครับหรือว่าถังส้วมเนี่ยนะครับมันเป็นถังที่มีแก๊สมีเทนมากเลยนะมีเทนมันคือแก๊สที่เป็นพลังงานนะครับเอามา generate มาปั่นเป็นไฟฟ้าได้ทำไมไม่ออกแบบถังส้วมใหม่ฮะที่มันจะมีไฟกลับมาไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นโปรเจกต์ที่มันเปลี่ยนโลกทั้งสิ้นเพื่อจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
อืม อ่าใช่ ใช่ ใช่ อันนี้คือสำหรับนักศึกษาของธรรมศาสตร์หรือเปล่าครับหรือได้
อันนี้คือคอนเซ็ปต์ เริ่มต้นที่นักศึกษาและอาจารย์ธรรมศาสตร์แต่เราเปิดกว้างจะเป็นที่มาให้คนมาพบปะเจอกันที่ต้องการจะเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงลงมือทำเรื่องของการเปลี่ยนโลกด้วยโปรเจกต์ที่มันจะ
ครับ อืม อืม อื ม
เน้นไปที่เรื่องนี้ โลกจะร้อนจนแก้ไขไม่ทันในอีกแค่10
ครับ
ปีข้างหน้าเราจะทำอะไรได้บ้างอันนี้คือตัวอย่างของ
ที่
SDG Lab เรา
ตัวอย่างที่ดีเลยนะครับ
เรื่องอื่นยังพอมีเวลาแต่โลกร้อนมีแค่10 ปียังจะสายเกินไปแล้วครับแล้วผมว่าเราทำได้แล้วเรื่องง่ายๆเนี่ยผมเรียนว่าลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ครับ
คาร์บอนไดออกไซด์นะครับลดการปล่อยต้นไม้เนี่ยช่วยกันปลูก
ครับ
นะครับต้นไม้ใหญ่ก็รักษาไว้เราชอบพูดว่าต้นไม้คือเพื่อนชีวิตแต่ว่าต้นไม้แพ้ทุกอย่างที่มนุษย์สร้างในภายหลัง
อา แต่ก็ ใช่ใช่
เราต้องให้ต้นไม้สำคัญจริงๆเพราะนี่คือสิ่งเดียวครับที่จะช่วยเราได้ไม่ต้องคิดค้นอะไรใหม่เลยขอให้เรา
อา
ให้ความสำคัญกับมันว่า
แล้วเรียนรู้
ต้นไม้คือเพื่อนชีวิต
ใช่
เราขาดต้นไม้ไม่ได้แล้วนี่คือสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ไงทุกคนสามารถทำได้
ครับ
เราแค่ทำให้ดูเราแค่ชวนทำ
อืม
โลกใบนี้จะมีอะไรรอให้เราได้เจอตรงนั้น ไปกับฉันนะเธอ